พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้บัญญัติหน้าที่ของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช ในการใช้กฎหมายหลักเกี่ยวกับการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันของประเทศไทย ให้การปฏิบัติหน้าที่มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผลเกิดความรวดเร็ว สุจริตและเที่ยงธรรม ทั้งได้บัญญัติให้รัฐมีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุน และให้ความรู้แก่ประชาชนถึงอันตรายที่เกิดจากการทุจริตคอร์รัปชัน ประพฤติมิชอบทั้งในภาครัฐและภาคเอกชน
ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พศสองห้าหกหนึ่งเนี่ย กำหนดให้คณะกรรมการปปชเนี่ยมีหน้าที่หลักอยู่ด้วยกันหนึ่งก็คือเรื่องด้านการปราบปรามการทุจริต สอง ด้านการตรวจสอบทรัพย์สินสามด้านการป้องกันการการทุจริตนะครับเป็นเป็นหลักๆที่ที่เป็นอำนาจโดยแท้จริงของคณะกรรมการปปชครับเป็นเรื่องของด้านการปราบปรามแล้วเนี่ย กระบวนการของเราเนี่ยเมื่อมีเรื่องเรื่องร้องเรียนเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทาง เว็บไซต์ไม่ว่าจะเป็นทางเพจหรือไม่ว่าจะเป็นที่ทางประชาชนเดินเข้ามาร้องเรียนด้วยตัวเองหรือส่งมาเป็นหนังสือก็ตามนะฮะทางปปชก็จะดำเนินการ ตรวจสอบก่อนว่าเรื่องที่ร้องเรียนมานั้นเนี่ยอยู่ในอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการปปชหรือไม่
เมื่อคณะกรรมการปปชชี้มูลว่าผู้ใดกระทำความผิดและความผิดนั้นมีโทษทางอาญา หากมีเหตุอันควรเชื่อว่าผู้ถูกกล่าวหาจะหลบหนี ให้คณะกรรมการปปช หรือผู้ที่คณะกรรมการปปชมอบหมาย มีอำนาจดำเนินการขอให้ศาลที่มีเขตอำนาจออกหมายจับและควบคุมตัว ผู้ถูกกล่าวหาไว้ในการจับและควบคุมตัว คณะกรรมการปปชจะมอบหมายพนักงานเจ้าหน้าที่ พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจหรือพนักงานสอบสวนดำเนินการ และให้สอบสวนดำเนินการตามที่ได้รับมอบหมายโดยเร็ว
ทางคณะกรรมการปปช ก็จะตรวจรับเรื่องไว้ดำเนินการตรวจสอบข้อจริงต่อไปแต่ถ้าหากว่าเรื่องไหนที่คณะกรรมการปปชเห็นว่าเป็นเรื่องที่สามารถที่จะมอบหมายให้กับ หน่วยงานอื่นดำเนินการแทนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการปปทไม่ว่าจะเป็นพนักงานสอบสวนหรือมอบหมายให้กับผู้บังคับบัญชาดำเนินการก็เป็นอำนาจของคณะกรรมการปปชที่จะส่งเรื่องประเภทนี้ ไปให้หน่วยงานดังกล่าวเนี่ยดำเนินการแทนได้แต่ก็ต้องรายงานมาให้ทางคณะกรรมการปปชทราบด้วยว่าเรื่องที่ไปดำเนินการนั้นเนี่ย ผลการดำเนินการเป็นอย่างไร
ซึ่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้ในการจับกุมคุมขังและปล่อยตัวชั่วคราว ให้นำประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาในส่วนที่เกี่ยวข้องมาใช้บังคับ และในกรณีที่มีการกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ที่เกิดขึ้นในลักษณะความผิดซึ่งหน้าให้กรรมการพนักงานไต่สวนที่คณะกรรมการปปช.มอบหมายและพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจชั้นผู้ใหญ่มีอำนาจจับกุมตัวผู้กระทำความผิดได้โดยไม่ต้องมีหมายของศาลและเมื่อจับได้แล้วมอบให้พนักงานสอบสวนควบคุมตัวไว้ตามประมวลวิธีการพิจารณาความอาญาต่อไป
เรื่องที่เขากล่าวหาเจ้าที่ของรัฐมาเนี่ย เจ้าที่ของรัฐคนนั้นเนี่ยได้มีการกระทำผิดกระทำความผิดตามกฎหมายปปชหรือไม่ถ้าเกิดว่ากระทำผิดตามกฎหมายเราก็จะเสนอคณะกรรมการปปชเพื่อสั่งไต่สวน เพื่อสั่งไต่สวนเป็นขั้นที่สองต่อไปในการที่เขาจะต้องชี้แจงแก้ข้อหากับปปชนะครับถ้าหากว่าชี้แจงแก้ข้อหาแล้วฟังไม่ขึ้น ฟังไม่ขึ้นนะฮะพอฟังไม่ขึ้นแล้วเราก็ต้องสรุปสำนวนทางพนักงานสอบสวนก็จะสรุปสำนวนเนี่ยเสนอคณะกรรมการปปชเพื่อพิจารณาชี้มูลความผิดทางอาญาและวินัยนะครับกับเจ้าหน้าที่ของรัฐรายนั้นๆไป พี่น้องประชาชนในจังหวัดสุราษฎร์เนี่ยให้ความสนใจกับเรื่องทุจริตมากนะฮะ โดยมีเรื่องแจ้งมาไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ไม่ว่าจะเป็นทางเบาะแสท่านสามารถที่จะยกหูโทรมาหาผมได้นะฮะเบอร์โทรนะฮะศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง แปด สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่งแต่ถ้าเป็นสายด่วนเนี่ยหนึ่งสองศูนย์ห้าท่านโทรมาได้เลย
ซึ่งการดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการปปช.เป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รวมถึงกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องโดยยึดหลักซื่อสัตย์เป็นธรรมมืออาชีพโปร่งใสตรวจสอบได้เพื่อให้ประโยชน์ตกอยู่กับประชาชนมากที่สุด วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพธราวุฒิวิชัยดิษฐ์ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้ รายงาน